ก็ ตอนนี้มาลองขับนะครับ ตัวที่ผมรีวิวไป เป็นกระทิงแดงหางแดงนะครับ ตัว double lock นี่นะครับ เครื่องยันมาไล่ข้างนะครับ เบานะครับใส่วงสามสิบเนี่ย ผมเคยใช้สยามมาผมมาใช้ตัวนี้ลองของน้องนะ ลองของของเขานะครับโอเคเลยเนี่ยครับลมโลมนะเนี่ย นี่ครับโลมนะครับ ไม่ใช่ไม่โลมดูน้ำโลม แต่เบามาก นี่ใครมีกระทิงแดงหางแดงนะลองใช้ได้นะครับเนี่ย ผมลองขับมือเดียวนะเนี่ยครับ อีกมือถ่ายวิดีโอนี่ครับลงโล วงสามสิบ นี่วงสามสิบนะครับ ใช้ได้เลย ใครมีกระทิงแดงหางแดงนะตัวเก่านี่มาแปลงได้นะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรนะแต่ตัวนี้ ช่างบอยเขาบอกว่าเขาถอดเกียร์สองออกไป เพราะว่า มันวิ่งเร็วๆแล้วตัวนี้มีปัญหาว่าเกียร์สองกับเกียร์หนึ่งมันคอยจะคบกันนะครับเพราะว่ากระทิงแดงหางแดงตัวนี้มันเป็นเกียร์ มันไม่ใช่เกียร์พนันนะครับมันเป็นคล้ายๆเกียร์แบบปากนกแก้วนะ มันไม่ใช่เจ็ดสองเจ็ดสองจะเป็นเกียร์ turn เหมือนรถยนต์นะครับ เบานะครับเนี่ย ผมเคยใช้สยามวงยี่สิบเก้านะมันก็ยังหนักกว่านะ เบาๆเลย เข้ามุมนี้ดันง่ายๆนะครับเพราะล้อมันกว้างล้อล้อมันวงสามสิบ สิบห้าใบนะครับตั้งสิบสาม ใครมีนะครับรถเก่าไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้นะครับ ใช้กันดู ดันมือเดียวนะเนี่ย มันก็มันไม่นิ่งเนาะ ไปได้สบายสบายเลย นะครับเดี๋ยวผมจะลองลุยปากข้าวเขาขายเขาเขียวดูเนาะ แต่มือเดียวผมไม่แน่ใจว่ามันทันหรือเปล่า เอาโอเลยครับ นิ่มนวลใช้ได้เลย ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกัน